ว่าไมค์ออนแล้วนะ
ไปไหมอ่ะ
เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
เรียบร้อยแล้วสำหรับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วเป็นยังไง บ้าง
My Media Production
อ่า เป็นไงบ้างครับ
โอ้ ก็ดีใจมากเลย คือคือตอนแรกอะก็เราก็เหนื่อยนะครับ คือก็เพิ่งรู้ว่าการทำค่ายมันเหนื่อยมากขนาดนี้ครับแล้วก็แต่รู้สึกดีที่ความเหนื่อยมีเขาอยู่ด้วยไง
อืม
เหมือนแบบเรา
ไอ
เราเราช่วยกันคิด
้
เราช่วยกันแชร์ เราแบบคุยกันอะไรเงี้ย
ฮอปฮอปเราต้องฮอปแล้ว
โอ้
เราต้องฮอปแล้ว
ครับเออ
อ่ะยังไงใหม่
เธอก็พูดไปเขา
เออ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 
เราจะเป็นคู่นั้นไปเลยจริงๆแล้วพอวันนี้
คิวซีมีผู้หญิงไหมแบบนี้
เออพอวันนี้พอเป็นวันที่แบบเหมือนแบบเออมันทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็แบบเหมือนแบบสามารถแบบเหมือนแบบออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเออเราสร้างมันขึ้นมาแล้ว My Media ก็รู้สึกแบบเออดีใจแล้วมันก็มีความหายเหนื่อยอยู่ฮะ
ดีใจค่ะเราซุ่มทำกันมาเกือบหนึ่งปีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วพอโปรเจกต์มัน approve
อืม
เอ่อแคเบลเกิดขึ้นจริงๆ มี
อืม
มีเอ่อการสร้างการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมั่นใจว่าเออเราทำงานเปิดค่ายเป็นจริงจังเลย แล้วก็
อืม
จะได้เผื่ออนาคตเราจะได้มีซีรีส์หรือสร้างหนังเรื่องเรื่อง
ต่อต่อไปในอนาคต
ต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
เรามี line up ยังไงบ้าง
ครับ
เปิดโปรเจกต์แรกเลย
ตอนนี้เอาโปรเจกต์นี้ก่อนเลยครับอันดับแรกครับ
ตอน ของเราเป็นเหมือนแบบเป็นอุตสาหกรรมครอบครัว
ครับ ใช่ครับ
อาจจะเล็กหน่อยแต่เราเชื่อว่าเราเราฝันไกลค่ะ
ครับ
เราฝันใหญ่ก็คือว่าถ้าสมมติว่าอันนี้มัน
ครับ
success มันก็จะมีโปรเจกต์สองโปรเจกต์สามเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็ดูในใน
ต่อแน่นอน ครับ
part ของใหม่ก็คือใหม่ไม่ใหม่ก็คิดเอาไว้ค่อนข้างหลายเรื่องแต่ไม่ได้อยากบอกพี่เต๋อมากเพราะว่าพี่เต๋อเขาเขียนบทเขาจะเครียดอะไรเงี้ย
ครับ
คือความ success ของแต่ละคนจะมีคนละเลเวลไม่เหมือนกันไงของเราต้อง
ในบริษัทนี้
ครับ
แบบไหนถึงเรียกว่าแบบเนี้ยแหละก็เป้าหมายเราเลย
ความ success เหรอครับ
เป้าหมายเราแล้วใช่
ของใหม่
อืม เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
ของใหม่ก่อน
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ครับ โอ้เขาจิกผมด้วย
ใหม่ก่อนใหม่แค่รู้สึกว่าแค่ทุกคนยอมรับว่าเป็นค่ายที่น่าเชื่อเชื่อถือ
ครับ
แล้วก็แบบว่าเอ่อสามารถสร้างผลงานออกมาให้แบบสร้าง
ครับ อืม
new generation สร้างนักแสดงเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าทำได้แบบนั้นแล้วเป็นค่ายที่ทุกคนอยากอยู่ค่ายที่ทุกคนอยากร่วมงานด้วย
อืม ครับ
อันนั้นคือแบบติ๊กถูกค่ะ
อืมครับ
อ่า
อ่ะพี่เต๋อ
อ่าแล้วเต๋อล่ะคะ
ผมคือผมรู้สึกว่าจริงๆตั้งแต่เด็กแล้ว ผมอยากจะพอเรียนฟิล์มเนี่ย ผมอยากจะมีงานสักชิ้นหนึ่งที่ที่ทุกคนเห็นแล้วทุกคนจำได้แล้วทุกคนแบบเหมือนแบบชอบมันนะครับ
อืม
แล้วก็พอเรามาทำค่ายผมก็ยังความฝันนั้นผมก็รวมกันเลยเป็นอันเดียวกัน ก็คือว่าค่ายเนี้ยผมอยากจะผลิตงานแบบอย่างน้อยหนึ่งชิ้นที่แบบเหมือนทุกคนเห็นแล้วทุกคนโอ้โหชื่นชอบ ทุกคนแบบหลงรัก แล้วมันก็สามารถไปได้ไกลทำให้เด็กๆแบบว่าเติบโตขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็จะมีความสุขครับผมก็รู้สึกว่าเออเราก็มีความสุขผ่านผลงานของเราอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวตอนนี้โปรเจกต์ไออันแรกอะเริ่มไปถึงไหนแล้วอะคะ
ครับ แคเบลตอนนี้ก็คือบทใกล้เสร็จแล้ว
อ่า
แต่ว่าก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเริ่มถ่ายแล้วครับคือแต่ว่าบทจะเสร็จก่อนแน่นอน
อืม
ได้ชมได้
ตอนนี้คือนักแสดง
ครับ
ชม
cast นี่คือคัดได้หมดทุกคนแล้ว
ค่ะกำลัง
ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ได้ค่ะ ก็บางท่านก็มาในงานด้วย แล้วก็ได้เห็นภายในปีนี้ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างเครียดกดดันยังไง
ครับ
เออมันตื่น
บ้างกับชิ้นแรก
พอลงมาทำ
โห
คือพอมัน green light ทุกอย่างมันเร็วมากเลย
ครับ
เออ
ค่ะ
ครับ
ใช่ตอนแรกเราก็แบบอ้าว
เออ
เฉยๆไปก่อนสักแป๊บนึง
อืม
green light แล้วปึ้ง
ครับ
โอเค
ครับ
พี่
<chuckles> เหมือนแบบ
เขียน
โยนให้เขาเลยเหรอ
เหมือนแบบ roller coaster มากครับ
จริง
อ่า
ตอนแรกก็โอเคจะทำแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วโอเคเราก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสักพักก็ไฟเขียวนะอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับมันก็แบบ
ค่ะคือ ค่อยๆค่อยๆรอให้แบบ เหมือนรอให้ผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่ approve ว่าแบบว่าโอเคมีที่ on แล้วมีลูกค้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะแบบเราก็รอรอ
ครับ
step นั้นพอแบบว่า พอมันตุ้มเข้ามาทีเดียวก็คืออ่ะไฟลนแล้วตอนนี้
ครับ
หลาย
ที่
ความที่
คนอาจ
on ที่บ้านนี่คือที่ไหนอะได้ได้ที่ไหนเอ่ย
ยังยัง
กลับมาป่ะ
อุ้ย
แรงมาก
เช็คช่องเลยอะ
หาอยู่หาอยู่
มีไหม ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
เออ เออ ยกเลย
นี่ ได้ที่แล้ว
เออ
ได้ที่แล้วครับ
อ่ะความที่เป็นใหม่ด้วยแล้วเป็นเต๋ออีกต่างหากที่เต๋
เออ
ต้องพูดถึงที่
อคือ
on ด้วยไหมคะ
เอ้ย
อ่า
สักนิดนึงอ่ะสักนิดนึงสักนิด
เอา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 
เข้าไปพูดเลยว่าขอเรทแม่อยู่อะ
ครับ
เออ
<chuckles> ไม่แล้ว แล้วใส่ชุดแม่หยัวเดินเข้าไปพูดด้วยนะครับ
หนูใส่เออ
เออ
ใส่ชุดแม่หยัวเดินเข้าไปเดิน
ใช่ใส่ชุดแม่อยู่อะลากไอชุดสีน้ำเงินเข้าไปเลยที่ช่องแล้วบอกว่าขอเรทแม่อยู่อะ
เออ
เอ
เออมันมันโอ้
ครับ
อ
โห
ซึ่งไม่ตอบว่า
เขาบอกว่าไม่มี เขาบอกไม่มีเพราะทุกคนต้องเท่าเทียมใหม่ก็เลยโอเคเข้าใจค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่ก็ผู้ใหญ่ก็ใจดีและเมตตามากค่ะ
ครับ
ก็ได้ทั้งตัวของทางช่องเองแล้วก็ได้ตัวแอปพลิเคชันของวันดีด้วยค่ะ
อืม ครับ
พอมาเป็นซีรีส์แรก Girl Love หลายคนแบบหุ้ยทำไมถึงแบบจับ Girl Love ขึ้นมา
อืม
ใหม่อยากเล่นเองไม่มีใครจ้างใหม่เพราะไม่มีใครจ้างใหม่ใหม่ก็จะทำบทมาให้ตัวเองเล่น
อ่ะ เออเออเออ
อืม
แล้วพอคิดว่าอุ๊ยจะเล่นแล้วอ้าวแล้วคนนี้อ่ะ
อ่า
มันก็ไปไม่สุดก็เลยเราให้โอกาสเด็ก
ครับอืม
generation ใหม่ดีกว่าให้แบบเด็ก gen ใหม่ได้เล่นแล้วก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆค่ะเพราะว่าถ้าเป็นใหม่เองเงี้ยทุกคนก็จะจิ้นไหมล่ะ
ครับ อืม
เฮ้ย
ก็จิ้นแต่ก็จิ้นแบบไม่สุดก็เหมือนมี
จิ้นไม่สุด
มีผมมายืนจ้องอยู่อะ มันก็จะเป็นแบบอืมเออจะไม่ได้อะ
เออ
ใช่
ใช่ใช่มีมีคนคุมกำเนิดใช่ใช่แต่ว่าที่จริงใจอยากเล่นเองค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นความรักรูปแบบไหนเองอะใหม่ก็เล่นกับหญิงกับชายก็ยังเล่นได้เลยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนใหม่เล่นได้อยู่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีผู้ที่มาจ้างใหม่ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะเรา
อืมครับ ครับ ครับ อืม อืมอืม
แคสใหม่
ให้โอกาส
แต่เขาชอบ
เลย
เราให้โอกาสเด็กเลยเราให้โอกาสเด็กดีกว่า
อยู่แล้วครับเขาชอบ
เห็นว่าน้องที่นำมาแสดงค่ะก็ต้องหมายถึงว่าคัดคู่กว่าจะแบบกว่าจะลงตัวก็คือใช้เวลานานเหมือนกันถูกไหม
cast มา
โหนานมากครับ นานอยู่
ใหม่นอนร้องไห้อ่ะ
เครียดเลย
อ๋อ
นาน
เพราะ
ใหม่ร้องไห้แล้วก็เล็บทุกกรุ๊ปที่มีแล้วบอกพี่เต๋อว่าไม่ทำแล้ว
ครับ
อ๋อ
เขาจะเขาจะไม่ทำบอกไม่ทำไม่ทำเนี่ยมาหลายรอบมาก
เพราะมันไม่ได้อยากจะตั้งตั้งใจ
ครับ
มันเครียดค่ะ
เขามัน คือจริงๆมันมันเครียดครับ เพราะว่ามันหลายอย่างมันเราควบคุมไม่ได้คือสิ่งที่เราทำได้บางทีเราเราหาคนได้เราเขียนบทเราทำอะไรได้
อืม
แต่ว่าอย่างเคมีหรือแบบว่าความตั้งใจหรือว่าแบบเหมือน
อืม
skill อะไรทุก ๆ อย่างของเด็ก ๆ ที่จะมาเล่นเนี่ยครับมันบางอย่างเราควบคุมไม่ได้ครับ แล้วก็เราก็ต้องต้องพยายามผลักดันไปพอจนถึงจุดหนึ่งก็เหนื่อย
อืม
เหนื่อยก็ต้องถอยกลับมาพักก่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่อยค่อยกลับไปเริ่มใหม่
กลับมาพัก แต่สิ่งที่ควบคุมได้แน่นอนคือจิตใจของเราเอง
ไอ
อ้าวมันจบสวยนะเนี่ย
คือ
เออ
เออจบสวย
ตอนนั้นพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงตอนที่นี่
ครับ
บอกจะไม่ทำ
ใหม่บอกว่าไม่
พอ
แล้วจะไม่
เอาละไม่
จะไม่ทำแล้ว
ทำแล้ว
เอาไม่ทำละไม่ทำละอย่างเงี้ยให้กำลังใจยัง
พับโปรเจกต์
ก็ก็ให้เวลาเขาครับ
ไง
แล้วก็ค่อยๆคุยเพราะเพราะว่าจริง ๆ ไม่ทำไม่ทำมันเป็นแค่แบบเหมือนแบบเป็นวิธีการระบายของเขาแหละแต่ว่าใจจริงๆเขาก็ยังทำแหละแต่ว่า
เออใจจริงๆใหม่ก็ใหม่ก็เนี่ยแหละแต่ใหม่ก็จะเป็น
ใช่ครับ
feel เหมือนงอแงนิดนึงกับกับพี่เต๋อแค่นั้นนะคะแต่ว่าถ้าเอาจริง
ครับ ครับ ครับ
ๆ แล้วก็คือไม่ไม่ท้ออยู่แล้ว
ครับ
จนกว่าที่จะเห็นเด็กตัวเองประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วคนที่เราตามหาที่ cast มาได้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
มาแล้วมาแล้ว
โดนใจถูกใจไหม
อ่ะมาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแต่ว่าไม่อยากจะ spoil เด็กก็คือยังไงแล้วตัวน้องๆทุกคนก็ยังมีอะไรที่ต้องพัฒนาค่ะ
อืม
อย่าว่าแต่น้องเลยค่ะแค่ตัวใหม่เองใหม่ยังมีอะไรที่พัฒนาเลยดังนั้นความเด็กอะต่อให้ได้รับรับโปรเจกต์นี้แล้วก็ยังอยากให้น้องพัฒนาในทุกๆด้าน
อืม ครับ อืม
ภาษา entertain ดูแล
ครับ
เอ่อ acting ร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะแบบถ้ามาทางนี้แล้วก็อยากให้น้องๆตั้งใจจริง ๆ ในทุกๆอย่าง
คือ
ไม่เหมือนรุ่นพี่สมัยพี่เป็นดารา
อืม ต้องเรียน
อุ้ย
อุ๊ยสมัยเป็นดารา
รู้เอง
ไม่ใช่หมายถึงว่าสมัยพี่เข้าวงการพี่พี่ไม่ต้องสมัยพี่เดบิวต์อาจจะไม่ต้องร้องไม่ต้องเต้น แต่สมัยเนี้ยเด็กอะ
ครับ
ต้องครบเครื่องเนาะ
ต้องต้องทำให้ได้หมดทุกอย่าง
ต้องให้ได้หมดครับ
สมัยพี่ต้องร้องต้องเต้นไหมคะเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
เต๋อได้หมดนะเต๋อโอเคหมด
แต่จริงๆได้หมดนี่เดี๋ยวเขาจะเต้นให้ดูเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ผมผมได้หมด ผมได้หมดส่วนใหญ่เขาจะบอกให้ผมหยุดเองผมก็ทำไปแล้วเขาคนอื่นจะบอกให้หยุดครับ
ตัวผมมาได้หมดแต่
อ๋อเอออันนี้ดี อันนี้ดี
ใช่ใช่
คนอื่นยังไม่รู้
ครับ
ก็คือพี่ก็ทำได้หมด
ทำได้หมดแต่ว่าคนจะบอกให้หยุด
อ่ะเรื่องแรกมันแนวไงโรแมนติกบุอันเน้น
ครับ
ลึกหรืออัพหรือเป็น
เน้นอะไรเป็นหลัก
จริงๆเป็น
ลึกลับ
มันเรื่อง
เป็นรักครับเป็นเป็นโรแมนติกเป็นหลัก
ดราม่า
รักในคุก
ครับแล้วก็มันก็จะมีความ comedy มีความแอคชั่นด้วยแต่ว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือมันจะมีความพล็อตเรื่องเนี่ยมันจะมีความแบบเหมือนแบบ
อ่า
dark dark นิดนึงผสมความ
dark dark ใช
dark dark นิดนึงเพราะเป็นเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นในเรือนจำหญิง
่ อ่า
ครับ
มันมี
หยิบเรื่องแรกที่จะทำก็ทำเรื่องที่รู้สึกว่าดูมัน
ครับ
เรื่องยากเลยนะแล้ว
ไกลตัวมาก
อืม
ก็ดูยากมันมีเรื่องเรื่องรายละเอียดความละเอียดอ่อนหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่อยากบอกแฟนคลับว่าใน
อืมครับ
pilot อะค่ะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อยู่ใน
ครับ
ตัวซีรีส์จริงๆ
คือมันมันจะไม่ได้ดูเครียดมากขนาดนั้นครับคือจริงๆมันจะมีความดูแบบเหมือนแบบเราก็สามารถดูลุ้นๆไปได้เรื่อยๆแต่ว่าความกดดันความแบบเป็นดราม่าอะไรก็ยังมีอยู่เหมือนกันครับ
ฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยค่ะ
กลัว feedback ไหมเรื่องแบบเผื่อมันมีดราม่าพอเราหยิบจับอะไรของข้างในขึ้นมาเล่นมันอาจจะมีเรื่องละเอียดอ่อนที่ห้ามที่แตะไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืม คือถ้าถ้าหลายอย่างถ้ามันเกิดขึ้นโดยที่สมมติเราควบคุมไม่ได้เนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าทางเราเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราสร้างมันจะเป็นเหมือนแบบเรือนจำหญิงในจินตนาการในแบบของทีมเขียนบทแล้วก็ในแบบที่เราอยากให้มันเป็นอะไรเงี้ยครับแต่ว่ากฎระเบียบต่างๆข้อบังคับต่างๆอะไรก็จะอยู่ในนั้นก็เป็นทุกอย่างเป็นเหตุการณ์สมมุติครับแต่ว่าก็ก็จะมีความสนุกสนานอยู่เหมือนกันครับ
ก็ เหมือนเราสร้างโลกของเราขึ้นมาใหม่เลยอะค่ะก็คือในในคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้เป็นคุกแบบที่บ้านเรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับ
ก็จะแบบเอามาเปรียบกันไม่ได้ อย่างเช่นชุด
อืม
costume เสื้อสีผมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันจะมีความ
คุกนี้อนุญาตให้ทำสีผมนะคะ แล้วก็
เป็นในจินตนาการนิดนึงครับ
แล้วก็ได้ได้
ใช่ครับ
ติดแกรมนิดนึง
ครับ
ทีนี้เป็นแฟนกันทำงานด้วยกันทะเลาะกันบ้างไหมส่วนใหญ่ไม่น่าจะ
เชื่อไหม ไม่ถาม
ไม่เชื่อ
ต้องเชื่อหนูนะ
อ่ะเชื่อเชื่อ
อ่ะเชื่อเชื่อเขาหน่อย
อ่ะเชื่อเชื่อเชื่อ
อ่ะเชื่อเชื่อ
เชื่อเขาหน่อย
เชื่อ
เชื่อเชื่อ
อ่ะเชื่อเชื่ออ่ะเชื่ออ่ะ
หนูถามพี่เต๋อเมื่อคืนว่า อุ้ยวันนี้ต้องโดนถามแน่เลย ว่าทำงานทะเลาะกันไหม
เอ
อืม
นี่ไม่รู้เลย
อ
ครับ
แล้วยังไง
ซึ่ง
แล้วตอบว่า
ไม่ทะเลาะเลย
ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันครับแต่ก็จะเป็นการแบบ ถ้าเถียงกันนะบ่อย
เถียงเถียง
เถียงเถียงกันนะเยอะ
อันนี้ไม่เรียกทะเลาะใช่ไหม
มันมีเส้นบางๆนะเถียงกันทะเลาะเนี่ย
ครับไม่ไม่ไม่แต่ความเถียงมันไม่ไปไม่ถึงจุดทะเลาะครับ
อ่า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 ใครยอม
คือถ้าเถียงแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วอันนั้นคือไปจุดทะเลาะถ้าเถียงว่าอ่ะเดี๋ยวลองคิดดูลองคิดดูอ่านี่ได้นี่ยังแบบ
เออเออ อ่า เออ
น้ำยังแบบไหลไหลนิ่ง
เออเออ
ส่วน
ๆ
คือหนู
ใหญ่ใครจะ
สบาย
จะบอกสิ่งที่หนูต้องการเลย
อ่า
ๆครับ
อ่า
แล้วพอพี่พี่เต๋อแย้งมาใช่ไหมคะ ใหม่ก็จะบอกว่าแต่ใหม่ชอบแบบนี้แล้วถ้าเขายังมีแย้งมาอีกครั้งที่สองปุ๊บ
เออ
ไม่ปล่อยให้เขาเลย
อุ้ย
เออ
ปล่อยให้เขาออกไปไกลๆเลย ออกไปเลยปล่อยเลย
เอาส่วนใหญ่ไหมแต่การตอน่นั้นส่วนใหญ่
ไม่ใช
ครับ
ใหม่เป็นคนยอมเหรอ
คือใช่ค่ะคือพี่เต๋อเนี่ยถ้าเขาครั้งเดียวปกติเขาจะรู้เรื่อง
ครับ
อ่า
แต่ถ้าเขามีครั้งที่สองครั้งที่สามอะแปลว่าอันนี้เขาอยากได้จริงๆ
อ่า
มันเข้าใ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ไม่เข้าใจกัน
จ
เขาเรียกว่าตามใจแฟนด้วยเปล่า
มันก็เข้าใจ
เขารู้ใจครับ
โอ้ย
ทำไม
คิมิโนโตะ
ทำไม
นานแล้วเหมือนกันนะ คิมิโนโตะนานแล้วนะ
เออมีเด็กๆเด็กๆ
อ๋อครับมีเด็ก
อ่ะ
เอามาเลยไหมล่ะ
ๆเอาเอาเด็กๆมาเลยไหมครับ
มาเลยไหมล่ะ
ลูก
เออ
ไม่แต่ตั้งตั้งแต่สัมภาษณ์มาตั้งแต่นาทีแรกมือยังไม่ปล่อยกันเลยนะ
ค่อยไม่ปล่อยมือเลยค่ะเอ
มือยังไม่ปล่อยกันเลยเนี่ย
ครับผม
อ
อุ้ย เขาหวานกันมากเลยอ่ะ
มันไม่หายหรอก
เกินไปปะ
อ่ะ
มันไม่หายหรอก
ไอเด็ก
กุหลาบช่อใหญ่มาก
หวานเจี๊ยบ
อ๋อ
มีกลอนให้ด้วยอ่ะเขาแต่งกลอนให้ด้วยอ่ะ
กรอ่ะ มันเยอะอ่ะมัน
คือหนูก็
ครับ
ยังไงใหม่
ว่าอยู่ว่าทำไมพี่เต๋อเงียบไปนาน
ครับ
อ๋อไปแต่งกร
ไปแต่งก่อนอยู่
แต่งกลครับ
แต่งสดด้นสดเหรอคะ
แต่งกลประมาณสักสิบห้านาที
แล้วจำได้ไหมคะว่าต้องพูดว่าอะไร
สุนทร
อืม
ในกล
ใช่ว่าแต่งว่าอะไรไปบ้าง
คุ้นๆจำไม่ค่อยได้เราเราแต่งไปแล้วเราใช้พลังงานแห่งความรักทั้งหมดไปในโมเมนต์นั้น
ว่ายาวอยู่
สุนทรภู่เข้าสิงว่าเราต้องทำแบบนั้น
ครับ ครับ
ซึ่งใหม่อ่านปุ๊บใหม่ก็ซึ้งน้ำตาไหลเลยใช่ป่ะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้
เออ
ใหม่ปิติ
ใช้คำว่าปิติ
ปิติมานีสุขใจ
<laughs>
ปิติเลย
ใหม่รู้สึกดีใจเพราะว่าไม่เคยมีคนแต่งกลอนให้ใหม่ขนาดนี้มา
ครับ
ยาวด้วย
ก่อนเออแล้วใหม่ก็
ยาว
ร้องไห้เลย
รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันมีคุณค่ามากเลย
ครับ
มากกว่าดอกไม้อีกมันแบบมันมาจากการตั้งใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
อ่านแล้วร้องเลย
แล้วเขาก็ลืมด้วยไงว่าเขา
แต่ง
ลืมด้วย
เออพี่เต๋อ
หรือว่าแต่งอะไรไป
เอออันนี้แต่งไว้กี่วันแล้วคะหรือว่าแต่งสดวันนั้นเลยว้ายนี่ล่ะ
แต่งตอนนั้นเลยครับวันนั้นครับใช่ครับ
ก่อนโสด
อวดเลยว่าเราเป็นไรตอนเด็กอวดดิอวด
ครับ
แชมป์
ผมเคยเป็นตัวแทนของโรงเรียนทิวไผ่งามครับ
เออ
อ่า
ในการไปประกวดแต่งกลครับ
อ่าเราก็
เออ
แต่ตกรอบเพราะว่าปวดท้องเข้าห้องน้ำอันนี้เรื่องจริง
เลยใช้ความสาม
เออ
มันจะไม่คิดไม่ออกเหงื่อแตกครับ
อ๋อก็เลยเลยมาระบายตอนวันวาเลนไทน์นี่แหละ
แล้วตอน ให้แฟนไปเลย
เป็นตัวแทนโรงเรียนแต่พอไปแข่งระดับเขตแล้วแพ้ครับ
เออนี่ก็
หลายคนสง
เพราะว่าปวดท้องเข้าห้องน้ำจริงๆเหรอ
เพราะเพราะปวดอึ
ครั้งนี้ก็เลยได้มาแก้มือด้วยการแบบแต่ง
ครับ
อ่า
ให้สาว
ครั้งนี้พอผมรู้ว่าผมจะแต่งให้น้องใหม่เสร็จปุ๊บผมไปเข้าห้องน้ำเรียบร้อยก่อน แล้วก็สมองโล่งปั๊บ
เออเออ
อันนี้แต่งให้ทุกปีไหมเต๋อ
ไม่ไม่ครับเพิ่ง
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
นานๆทีครับก็จะมีช่วงคบกันแรกๆนะแต่งเพลง
อืม อ่า
โอ้แต่งเพลงด้วย
ช่วงแรกๆแต่งเพลง
ครับ
ครบเครื่องจังเลยอ่ะ
ครับ
วาเลนไทน์แรกปะคะ
วันแรกวันแรกแต่งเพลง
แต่งเพลงแล้วเอาเพลงไปทำกับพี่อุ๋ยป่ะ
พี่อุ๋ยบูดาเบส
อ้าว
เป็นเพลงออกมาเพลงน่ารักน่ารักครับ
ใช่ แล้วในเพลงมีแต่เสียงเสียงลิง
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เป็นลุงกับลิงอยู่ก็จะเป็นเพลงเหมือนประมาณว่าเออลุงจะขอมาดูแลลิงนะอะไรอย่างเงี้ย
เนอะ
แล้วผมก็ทำเสียงลิงเอง อย่างเงี้ย ใช่
ถ้าแฟนคลับอยากได้ยินเพลง
ใหม่ใหม่เป็น
ครับ
นั้นน่ะ ก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวใหม่ปล่อยเพลงนั้นได้ฟังได้
ครับ <laughs> ก็ตลกครับเพลงตลกตลกขำๆ
เป็นเพลงตลกค่ะเป็น
ครับ
แล้วก็มาครั้งนี้แล้วใหม่ก็เป็นไงเห็นเขาตั้งความตั้งใจทั้งกุหลาบช่อโตแล้วก็โอ้โหความ
เพลงตลก ใช่
มีแต่งกลอน
ตั้งใจกัน
ก็ปีหน้าก็ต้องทำให้ดีกว่านี้
ครับ
ไอ้
อุ้ยจะมาแล้วถามไม่สู
กดดันแล้วนะกดดันแล้วนะ
ก็จะแต่งกลอนไปแล้ว
แต่งเพลงไปแล้ว
แต่งเพลงไปแล้วมันเหลือแต่งเดียวแล้วแหละ
หนังสั้น เพราะหลายคน
อยากแต่งงาน
เพราะหลายคนเขาไปถามอยู่ว่าแต่งก่อนแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงาน
เออหลายคนก็ไปแซวอยู่นะแต่งก่อนแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงาน
แต่งตัวไปรับไปทานข้าว
อ่า
เออ
ท็อปท็อป
เออ
ไดเอท
โอ้ยโอ้ยเหรอ
ไดเอทไม่กินข้าว
ก็เหลืออยู่ไม่กี่แต่ง
ไอ้เอาพูดอย่างนี้มาคนคิดแล้ว
ครับ
คนคิดแล้วนะว่าแบบเนี่ยแบบ
นะรอแล้วนะ
ผมพูดลอยๆครับ
เฮ้ยเตยอย่าคุกเข่าเตยอย่าเพิ่งคุกเข่าเตยอย่าเพิ่งคุกเข่าอย่าเพิ่ง
ใหม่คิดก่อนทุกคนอีกตอนเนี้ย
โอ้ยยัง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  ครับ
เอาจริงมันใกล้หรือยังมันใกล้ยังเต๋อเพราะว่าทุกอย่างมันก็เหมือนกับว่าลงตัว
อะไร ครับ
ลงตัว
หลายๆอย่างมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
สักทีเถอะ
เนาะ
ก็จริง ๆ ก็เป็นเป็นสิ่ง
เห็นไหมไม่บอกน้อง
เนาะเนาะเนาะ
เป็นสิ่งที่คุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ก็ก็คุย
แต่ก็อาจจะยังไม่ถึงวัย
คุยคุยกันมาบ่อยครับ แต่ว่าพอดีเอาจริง ๆ คือพอเราไม่ถึงวัยอะไรวัย
ยังไม่ถึงวัยยังไม่ถึงวัย
โอ้โหวัย
ยังไม่ถึงวัยยังเด็กกันอยู่
เรายังเด็กกันอยู่ คือจริงพอเรามาทำค่ายอ่ะพอมาเริ่มทำค่ายเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็แบบ โอ้มันดึงดึงพลังงานของเราไปเนอะ
เอาเป็นว่า
คืออยากอยากจะเห็นค่ายมันสวยงามก่อน
ใช่เอาเป็นว่าถ้าเด็กเราดังเมื่อไหร่ค่อยแต่งงาน
ครับ
แฟนคลับน้องๆนะ
อยากเลย
ใช่
คะแฟนคลับน้องๆดูฝากดูแลเด็กๆใน
งั้นก็ปีนี้แหละ
ครับ
ค่ายด้วยนะคะถ้าเด็กในค่ายประสบความสำเร็จเมื่อไหร่พวกพี่จะประสบความสำเร็จในความรักของพี่เหมือนกัน
ครับ ถ้าวันเนี้ยเด็กดังขึ้นมาสักคนสองคนนะ
แต่งเลย
อ่ะพรุ่งนี้เลย
เดิมพัน
อ่า
พูดแล้วนะ
อันนี้เดิมพันเลยเหรอเดิมพันเลยเหรอเดิมพันกับความดังของเด็กเลยเหรอ
หลายคนสงสัยดอกไม้กี่ดอกคะกุหลาบนั่นน่ะ
ครับ หนึ่งหนึ่งพันดอกครับ
พันดอก
หรอที่ให้ไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
คนให้
ครับผม
คนให้หนึ่งพันแต่
มีความหมายยังไงบ้าง
ครับ
คนเก็บอะค่ะคือหนู
ครับ
เวลาเก็บอะมันมันต้องนั่งเก็บพันดอกไง
ต้องต้องแยกออกมาเพื่อแบบนะครับ
ใส่จัดการอะไรอย่างเงี้ย
พันดอกเป็นใจกันครับ
ที่ที่ให้หนึ่งพันดอกมีความหมายอะไรไหมพิเศษอะไรไหม
มีด้วยเหรอ
ก็
ผูกพันไง
เอ้ย
ใช่ครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ
พี่ก็ฉันแต่งกรเด็กเหมือนกันเด็กเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับใช่เป็นเรื่องความผูกพันด้วย อยู่ด้วยกันมาหกเจ็ดปีครับ
โอ้ย
ความผูกพัน
ลึกซึ้งอ่ะ
เออ
ครับ
ขนลุกเลยอ่ะ
เพิ่งเขาเพิ่งพูดเมื่อกี้ครับ
มันลึกซึ้งเลยว่าเอา
ใช่ ผมแค่เอาคำพูดของพี่ฟิกมาเองครับ
เออมันมี
ครับ
มันมีท่อนสุดท้ายบอกว่าอะไรนะลุงจะดูดูแลคุ้มครองหนู
ครับใช่
ปกป้องอะไรประมาณ
เอง
ครับครับ
นั้นอ่ะ
เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พี่ยังจำได้มากกว่าพี่
ใช่ <laughs> ไม่อันนี้จำได้จำได้ครับ
มันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะขอเป็นคนเอ่อคุ้มครองหนูเองเลยปกป้องหนูเอง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันมันดูน่ากราบไหว้อ่ะ
มาสิมาสิ
ใช่ครับ ไม่เพราะว่า
เปลี่ยนมูดเร็วมากอ่ะ
ครับคือจริง ๆ แล้วเขาเขาเป็นคนที่แบบเหมือนน่ารักมากครับแล้วก็จิตใจดีมากแล้วอยู่ด้วยแล้วเขาแบบอยากให้คนมีความสุขอะแต่ว่าเหมือนเขาก็เขาก็เจอกับปัญหาเยอะไงหมายถึงว่าในชีวิตเขาอะครับแล้วเขาก็
อ่ะ
อุ้ย
ผมรู้สึกว่าการที่มีคนดูแลหรือมีคนปกป้องอะมันมันเป็นสิ่งที่เขาอยากได้นะครับเป็นสิ่งที่
อืม
ถ้ามีแล้วเขาจะสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยเพราะเขาเขาเองก็เหนื่อยเยอะครับ
แต่ดู ดูเหมือน ดูเหมือนพี่เต๋อจะจะย้ำว่าประมาณแบบพี่จะอยู่เคียงข้างตลอด
ครับ
ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตแฮชแท็กอ่ะ
ทุกครั้งอะไรประมาณเนี้ยเออ
ครับผม
ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตใช่ป่ะ
เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ ผมอยู่เคียงข้างอยู่แล้วดูติดกันซะขนาดนี้ดูดิครับ
อันนี้คือ
เออเออเออ
คล้องกันไม่ปล่อยเลยครับ
เออ
เอ้ย
อ่ะ
ครับ
อ่านประโยคนั้นแล้วเป็นไงคะใหม่ประโยคสุดท้ายน่ะเออ ที่เขาจะดูแล
ขอบคุณ
เขาเขาอาจจะ
เคียง
ก็ดี
จำไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมว่าเผลอ
เขาเขาซึ้งอ่ะ
หนูจำไม่ได้
ๆ
หนูจำไม่ได้อ่ะพี่
เออ
แต่ตอนอ่านแล้วเขาก็แบบซึ้งไง
เออ
ก็ดีนะคะ
อืม
เห็นเมื่อกี้
ครับ
ที่ขอขออนุญาตนิดนึงเนาะก่อนหน้านี้ใหม่ก็แบบเจอเรื่องแบบ
อะไรมาเยอะ
อะไรมาเยอะอะไรเงี้ยเราให้กำลังใจยังไงบ้างเป็นห่วงเขา
ครับ ก็ให้กำลังใจอยู่ครับคือเหมือนก็ เป็นที่ระบายเป็นที่ปรึกษาคุยกันอยู่แล้วทุกเรื่องครับไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องแบบว่า เรื่องดราม่าเรื่องแบบเรื่องที่ทำให้เจ็บช้ำต่อให้เป็นเรื่องต้องเรื่องดีเรื่องตัดสินใจคือเราคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้ว
เรื่องดีเรื่องอะไรก็รับรู้กันหมดค่ะ ใช่อย่างเรื่องที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะที่ที่เป็นข่าวคือพี่เต๋อเขารับรู้มาตั้งแต่แรกนะคะแบบตั้งแต่คบกันแรกๆก็คือใหม่ก็
อืม อืม ครับ
คือเวลาเราคบใครเราก็
เปิด
บริสุทธิ์ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เล่าให้ฟังทุกอย่างเนี่ยเขาก็รู้มาตั้งแต่แรก
ครับ เหมือนเราแชร์แชร์ชีวิตกันอยู่แล้วครับ
share
ใหม่อุ่นใจไหมมีเต๋ออยู่ในชีวิต
แชร์ นี่ดูสิครับ
เอ้ย
มันไม่ต้องพูดก็ได้มั้งครับ
ขาดแหวนขาดแหวน
ขาดแต่แหวนนะเนี่ย
ใช่ขาดแต่แหวน
การกระทำมันสำคัญเนาะ
อุ้ยค่ะแหวนอ่ะกี่กะลัดดีคะ
ผมก็เป็นที่ปรึกษาให้เขา อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ
เปลี่ยนเรื่องอ่ะ
เปลี่ยน เร็ววะ
shot feel shot feel ผู้หญิงเลยนะ
เขาเก็บมือเลยอ่ะไม่ให้จับแล้วอ่ะไม่จับแล้ว
ทำไมล่ะ
โอ้ย
อุ่นใจไหมครับอุ่นใจ
แต่ แต่ว่า
ครับ
จ๋า
อุ่นใจไหมมีเต๋ออยู่ในชีวิต
อุ่นใจเนาะ
ก็ดีค่ะก็ดี
อืม
ก็ดีมีลุงอยู่เคียงข้าง
อืม
ทุกอย่างโอเคขึ้นแล้วใช่ไหมใหม่
โอเคแล้วค่ะ
เรื่องที่ผ่านมาทุกอย่างสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ก็ดีค่ะ
อืม
อืมดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
โอเคโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะมองตรง